สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมกันคันสุดท้ายคันนี้เลยนะคะ สวยๆสุดหล่อของเรานะคะ Isuzu นะคะเครื่อง สามพัน วี ที เอส นะคะ สี่ ประตู Highlander นะคะ ปี ศูนย์เก้า นะคะ ตัวนี้จะเป็น Super Cat นะคะลูกค้านะ สี่ ประตูเครื่อง สามพัน Highlander คันนี้บอกเลยว่าส่งเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ เดี๋ยวไอจะพาไปดูนะคะ ชมภายในนะคะ ไปกันเลยค่ะภายในคันนี้นะคะ ก็เป็นสีเบจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ อยู่ในสภาพเดิมนะคะนี่ สภาพเดิมเลยนะคะพวงมาลัยอยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงสภาพเดิมบอกเลยว่าเต็นท์ของเรานะคะ ขายรถสภาพเดิมๆนะคะ แล้วก็รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ให้ดูเลยนะคะ สวยๆความเดิมของเขานะคะ นี่รอบของประตูนะคะ เรื่องเครื่องไม่ต้องพูดถึงนะคะ เรารับประกันแน่นอนลูกค้าค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อไอซ์มาได้นะคะ ตอนนี้ไอซ์พามาชมรถหลายคันนะคะ ของสำหรับที่หน้าเต็นท์ของอ่าสาขาเกาะแขกเนาะ ถ้าลูกค้าก็เห็นคลิปแล้วแล้วสนใจคันไหนเป็นพิเศษก็ติดต่อสอบถามไอซ์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไอซ์พามาชมคร่าวๆนะคะ เดี๋ยววันหน้าอยากจะไลฟ์ให้ดูเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบใจนะคะ ก็โทรมาแล้วก็หรือว่า คอมเมนต์มาเลยนะคะว่าอยากให้ไอซ์ไลฟ์สดนะคะ ให้ชมรถคันไหนนะคะ ก็แจ้งมาได้นะคะไอซ์ยินดีบริการแล้วก็ทำให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไอซ์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ